สวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่านะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็อยู่กับน้องต้นมันคนป่าครับ
สวัสดีครับผมต้นไม้ป่าครับ
ก็วันนี้นะพี่ๆ ผมและน้องต้นมันเนี่ยจะกลับไปดูวี่แววของ ผู้ใหญ่บ้านแห่งเมืองลับแลนะครับจะไปดูว่าเขาเนี่ยร่องรอยของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะจะกลับไปดูวี่แววนะว่าเป็นยังไงบ้างนะหลังจากที่ เขาเนี่ยได้กลับไปสู่เมืองของเขานะ ก็ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยยังไม่รู้จักผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลนะก็ไปดูคลิปวันก่อนของผมได้นะ ถัดจากคลิปเมื่อวาน สองคลิปนะพี่ๆนะ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมก็ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดติดตามกันนะครับพี่ๆถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปผมนะก็กดสั่นกระดิ่งเข้าไว้นะพี่ๆไว้เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันในคลิปครับ พี่ๆครับ เหมือนตอนนี้เนี่ยนะ ระหว่างทางที่เราเดินเนี่ยเหมือนจะเจอเขากับต้นพึ่งนะใช่ไหมต้นมัน
ใช่
ต้นนี้ใช่ต้นพึ่งไหม โอ้พี่ๆเดี๋ยวผมจะซูมให้พี่ได้เห็นนะ นี่มีรอยตอกทอยด้วย โอ้
เป็นต้นตะเคียน
ใช่แล้วเป็นต้นตะเคียนนะแบบเอาง่ายคือแบบอันตรายมากเลยนะครับพี่
นั่นมีรอยต่อไอ้
ๆใช่ครับ
ไอ้ทำไอ้ทำขึ้นไปทำขึ้น
ใช่มีรอยนะพี่ๆเห็นไม้หรือเปล่าครับ
ตอกทอย
นะหนึ่งจุดสองจุดสามสี่
เป็นยอดนู่น
ใช่พี่ๆเป็นสิบจุดเลยนะพี่เขาปักขึ้นไปถึงนั้นด้านบนเลยนะ ก็อันตรายนะโอเคครับพี่ๆครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อเลยต้นมันไป
ไป
เดี๋ยวต้นมันนั้นนำพี่ไปก็ได้นะไปถูกไหม
ทางทางนี้ใช่ไหม
ครับ โอ้ต้นมัน
อืม
นั่นใช่หน่อไม้หรือเปล่า
ใช่
อันนี้นี่คือเขามาตัดไว้เพื่ออะไรอย่างเงี้ยตัดทิ้งเขาทำอะไรกัน
เข้ากองเอาไว้
เขากองไว้นะ
ใช่แล้วเขา
มันจะไม่มีคนมาแย่งเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ๋อคือแบบ
นี่รอยใหม่ๆใหญ่เลยนะหน่อไม้นะ
นี่พี่มีรอยตัดหน่อไม้นะ หน่อใหญ่มาก ตัดทิ้งไว้อย่างนี้คนไม่มาแย่งหรอต้นมัน
ไม่
ทำไมอ่ะถ้าคนมาเจอคนไม่เอาไปเหรอ
ไม่เอาไป นี่รอยตัดเออเมื่อกี้เนี่ย
นี่พี่ นี่นั่นรอยตัดหน่อไม้นะ โอ้ ต้นมัน ขั้วเจอคนลีแล้วเมียเหรอคะ
อืม
ผมก็บอกน้องว่า ให้น้องเนี่ยเดินขึ้นไปต่อเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปข้างบนกันต่อนะ รู้สึกว่าเมื่อเราเนี่ยจะยังไม่ถึงนะต้นมันนะ
เยอะ เยอะ
ฮะ
เยอะ
เรายังไม่เจอนะ เดินทางมาเนี่ยได้สักพักแล้วพี่
ถึงตอนไหนอ่ะ
ใกล้แล้วนะต้นมันตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ โห เหมือนเรามาเจอเขากับ เศษพ่อมองใครไม่รู้นะต้นมันใครเจอหรือเปล่า ของใครกันนะ
ไม่รู้
เอ้ยเราเดินเลยมานี่
เออ
เออเลยละ
แล้วไปหักวะนะ
ไปเดินลงลงไปกันต่อดีกว่า มันเดินลงมาเลยนะ พี่ครับเหมือนผมเนี่ย จะเดินเลยลงมาแล้วพี่ครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนผมเนี่ย จะเจอเขากับใครก็ไม่รู้นะฝั่งด้านล่างแล้วนะ ฝั่งที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้ กลับสู่เขามาพี่พี่เห็นหรือเปล่าครับ
มันนั่งแขนเล็บเลย
เหมือนน้องทำอะไรไม่รู้นะ เหมือนนั่งเฝ้านั่งอะไรของเขาสักอย่างนะ
อืม
อย่างนี้เราควรเข้าใกล้ไหมต้นมัน
ไม่รู้ว่าพี่รู้จักปะล่ะ
ไม่รู้จักไม่เคยเจอเลย
อ่า แล้วเราถ้าเราเข้าไปเราจะไว้ใจได้หรอ
เหมือนกันนะ เธอแอบแอบแอบมาทำต้นมัน กลัวเขาเห็นมากเลยอะ ต้นมันระวังนะ พี่ครับเห็นหรือเปล่าครับ มันไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้ๆนะกลัวนะ สีท่าเขานะดู น่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะ ขอแอบดูเขาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวดูว่าเขาทำอะไรบ้างนะรอดูนะ เฮ้ย ประมาณเขาลุกไปไหนอะ
ไม่รู้
เดินไม่ได้อะ มันมัน ทรง
พี่รู้จักเลยเหรอ
นี่นะทรงมันเพชรฆาตเลยต้นมัน
ว่า
ใช่นะมันเพชรฆาตเลย ผมน่าเคยเจอในคลิปในคลิปอยู่นะของพี่แดงนะ ดูนะมันเพชรฆาตเลยนะ งั้นเราค่อยๆไปดูเข้ากันดีกว่า เหมือนเพชรฆาตตัวที่จ้องจะเอาจ้องหมายชีวิตของลุงสุกนะ เห็นหรือเปล่า ค่อยๆลงมาต้นมันค่อยๆลงมาดู
ทางคือชันมาก
เห็นชันจริงๆนะ โอ้ยต้นมัน ตอนนี้สายน้ำก็ไหลมานะ เจ้าคนนี้มันมานั่งเฝ้าอย่างนี้อุ้ย เออมันหัวล้ออะไรก็ไม่รู้นะ
อืม
ต้นมันกล้าลงไปดูไหม ต้นมันกล้าลงไปดูไหม
ไม่รู้ มันจะทำร้ายเราไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เราลงไปแล้วก็โดนทำร้ายอ่ะ
ต้นมันใจเย็นต้นมันต้นมัน ให้รอดูเหมือนกัน นี่แต่เนี่ยแมลงเนี่ยหรือว่าเยือยมาทางนี้นะ ให้ลองไปดูให้ด้วย ต้นมันระวังตัวด้วยนะ อยู่หลังพี่ก็ได้ คนมันไว้ใจไม่ได้นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย
เจ้าเป็นใคร
ข่าวผมเป็นใครนะ
มาที่นี่ได้ไง
ผม ผมเดินเดินทางมาหามามาดูวิแววแถวๆนี้ครับ แล้วแล้วนี่นี่ลุงเป็นคนแถวไหนครับ
ข้าเป็นคนที่เมืองลับแล
เฮ้ย ต้นมัน
เพชรฆาต
เฮ้ยเขาเป็นเพชฌฆาตในเมืองลับแล
พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่
ผม ผมจะมาดูวิแววของผู้ใหญ่บ้านในเมืองลับแลครับ ลุงพอรู้จัก
แต่บ้านข้า
อะไรนะครับ
เข้าเมืองไปแล้ว
ใช่ครับผมผมรู้แล้วครับว่าเขากลับเข้าเมืองไปแล้วนะ ผมเนี่ยอยากอยากจะมาดูวิแววของเขานะว่าเป็นยังไงบ้างนะ
นี่แล้วก็ไม่รู้หรอก
ต้นมันเขาพูดอะไรนะ
ไม่รู้ น้ำดังมาก
น้ำดังจริงนะ แต่มันอยากเข้าใกล้เราอยู่เลยอันนี้แหละ แต่ต้นมันนะถือกล้องให้พี่นะเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปพูดคุยกับเขาหน่อยนะ
จะดีเหรอ
ต้องลอง ถ้าเราไปดีเขาก็น่าจะไม่ทำร้ายเราแล้ว
อืม
ผมคุยกับเขาเขา
เด็กข้านี่คุ้นจัง
ต้นมัน
ฮะ
ผมบอกต้นมันเนี่ยคุณคุณนะ อะไรนะครับขออีกรอบนะครับ
เหมือนเคยทำอะไรไว้กับข้าสักอย่าง
อุ้ย ต้นมัน ต้นมันเคยไปทำอะไรเขาไว้หรือเปล่า เขาบอกว่าต้นมันเนี่ยเหมือนต้นมันไปทำร้ายแล้วเขาสักอย่างนะเขาเคยบอกเขาบอกไว้นะ
ไม่รู้
ต้นมันเคยไปทำอะไรเขาเปล่า
ผมไม่เคยทำอะไรใครเลยนะ
พวกเจ้ารู้จักข้าไหม
ผมผมไม่รู้จักผมยังไม่รู้จักเลยครับ แล้วแล้วแล้วลุงรู้จักคนนี้ได้ไงครับ
มันเคยทำอะไรไว้กับข้า ข้าจำได้
ต้นมัน
เมื่อนานมาแล้ว
เขาบอกเมื่อนานมาแล้วนะต้นมันเคยไปทำร้ายเขานะ ต้นมันไปทำอะไรไปอะไรไปทำอะไรเขาหรือเปล่า
ยังไม่เคยทำอะไรใครนะ
ไม่เคยเจอเขาใช่ไหม
ไม่เคยเลยเอ้ยไม่คุ้นหน้าเลย
เขาบอกเขาไม่เคยเจอลุงนะ เขาเขายังไม่เคยเจอลุงเลย ลุงจำผิดคนหรือเปล่า
เคยทำอะไรข้า เมื่อชาติปางก่อน
อ๋อชาติที่แล้วเหรอ เขาบอกชาติที่แล้วต้นมันเคยไปทำร้ายเขานะ
ข้ารู้ เจ้ากรรมนายเวรข้ามาได้
เขาบอกเขามาชีวิตต้นมันไว้เลยนะต้นมันเคยไปทำอะไรเขาในชาติบางก่อนเนี่ยเขาแค้นต้นมันมากๆเลย ชาติที่แล้วนี้เขาเคยไปทำอะไรลุงแค่หรอครับ
หักหลังข้า
มันทำอะไรลุงนะครับ
คือน้ำตกนี่คือไหลตลอดเลยนะทุกคน
คือเขาเนี่ยกำลังนึกคิดอยู่นะ ผมกำลังคิดนะต้นมันนะเคยไปทำอะไรเขาแต่ว่าเขานะเขาบอกว่าเขาจำต้นมันได้นะ
ชาติก่อน มันหักหลังข้า
ใช่เหรอ
แปลกมาก
อ๋อเขาเขาหักหลังลุงมาใช่ไหมตั้งแต่ชาติอันก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
ชาติที่แล้วนะต้นมันได้ไปหักหลังอะไรเขาหรือเปล่า นี่คือลุงลุงมา
ไม่รู้นะก็ลืมเหมือนกันนะ
ลุงมาชีวิตเขาเลยเหรอครับ
ข้ารู้ว่าพวกเจ้าจะมา ข้าเลยออกมารอนานแล้ว
พี่ เขารู้เลยนะว่าผมจะมานะ ต้นมันระวังตัวไว้ด้วยนะต้นมัน
โอเค
ดูหลังพี่ไว้เดี๋ยวดูแล้วนะคนนี้เนี่ย น่าจะไม่ใช่คนธรรมดานะ อยู่นี่ไว้นะต้นมันระวังด้วย ขึ้นไปก่อนก็ได้ อันนี้คือไม้ไม้ชีวิตเข้าไว้แล้วครับ
อ่า ผมต้องชดใช้ ผมชดใช้ในสิ่งที่มันทำ
เขาบอกว่าต้นไม้จะต้องชดใช้ในสิ่งที่ ต้นไม้จะทำนะในชาติที่แล้วนะ แล้วนี่คือยกโทษยกโทษให้เขาได้ไหมครับเดี๋ยวจะให้ผมทำอะไรก็ได้เดี๋ยวผมยอมเลยอย่าอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรน้องเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยทำให้ได้ทุกอย่างเลยยกโทษให้น้องได้ไหมครับ
เจ้าเคยช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้านข้าใช่ไหม
ใช่แล้วเมื่อวานเมื่อวานอะครั้งหนึ่งนะผมเนี่ย ไปเจอเขาอยู่แถวๆฝั่งนี้เลยครับเนี่ยข้างบนนี้นะ เขาเนี่ย กำลังกลับสู่ เมืองลับแลนะผมก็ได้เข้าไปพูดคุยนะผมเขาเนี่ยฝ่ายผมเนี่ย ไปบอกคนคนหนึ่งนะว่าแกงปลาดุกเนี่ยอร่อยมาก ผมได้รู้จักรู้จักกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านของของคุณนะ
คนที่มีพระคุณต่อนายข้า ข้าไม่อาจจะทำร้ายท่านได้ มันไม่ใช่
อืม
นั้น เจ้ากรรมนายเวรข้า
อืม เพราะว่าคนที่มีพระคุณต่อ คนที่พระคุณต่อหัวหน้าของเขาเนี่ยเขาบอกเขาไม่สามารถทำร้ายได้นะ โอเคครับโอเคครับงั้นงั้นผมนะขอให้ ไว้ชีวิตของน้องน้องต้นมันได้หรือเปล่าครับ จะให้ผมทำอะไรก็ได้ผมยอมหมดเลย
ข้า ก็ไม่ได้อยากจะอะไรมากพอเรื่องนานมาแล้ว ข้าแค้นอยู่ในใจ แต่ข้าไม่เอาถึงชีวิตมันหรอก สารนั้น เรื่องนี้เกิดมาเป็นเด็กขนาดนี้ สงสารมันเหลือเกิน
อืมผมพี่ไม่ได้ยินนะเขาบอกว่าเขาเนี่ย เขาเนี่ยเห็นใจผมนะเขาเนี่ยจะไม่ย้ำคิดย้ำแค้นน้องต้นมันนะเพราะว่า เป็นเรื่องในอดีตชาตินะเขาเนี่ยจะไม่ไปทำร้ายน้องต้นมันนะ แล้วนี่ไหนๆผมก็ได้มาเจอกับ ลูกน้องหรือว่าอะไรสักอย่างนะถ้าผมพูดผิดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมได้มาเจอเขานะผมก็จะถามเกี่ยวกับ ผู้ใหญ่บ้านเลยนะ อ๋ออันนี้คือเขาเนี่ยกลับกลับไปได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมครับ
ไป นายข้ากลับไปอย่างปลอดภัย
อืม เขาเนี่ยเรียกผู้ใหญ่บ้านของเขาเนี่ยว่านายท่านนะเขาบอกว่านายท่านของเขาเนี่ยกลับบ้านอย่างปลอดปลอดภัยนะ โอเคพี่ผมก็อุ่นใจแล้วนะ คิดว่าเดี๋ยวผมก็จะกลับนะเขาเนี่ยก็ ไว้ชีวิตน้องต้นมาแล้วนะ เขาไม่ยอมเคลียร์แค้นโอเคนะครับจะ
อย่าให้มีรอบต่อไป ครั้งต่อไป
ต้นมัน เองเองอย่าไปทำอะไรที่ไม่ดีนะเข้าใจเปล่า โห ดูเขามองต้นมันนะ ดูเขาเนี่ยก็ ในจิตในใจเนี่ย มันเขาจะยังโกรธต้นมันอยู่นะ
เจ้าของที่ที่มีพระคุณของนายก็ ไม่อะไรกับพวกเจ้า เพชรอักเพชรฆาตคนอื่นเห็นข้าไม่รู้นะ
นี่ เหมือนต้นมันเนี่ยไม่ได้โดนแค่เพชฌฆาตผู้นี้ หมายหัวไปเพียงผู้เดียวนะต้นมันนะโดนเพชรเพชฌฆาตตนอื่นเนี่ยหมายหัวด้วยนะ โอ้ยอย่างนี้น้องต้นมันอยู่ยากแน่เลย อ๋อขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ไม่ไว้ที่ไว้ชีวิตน้องต้นมันนะ แต่ว่าเพชฌฆาตตนอื่นเนี่ยเราเราต้องทำยังไงถึงเขาจะไว้ชีวิตน้องต้นมันนะครับ
ข้าไม่รู้
อืม
เออมัน เคลียร์กับมันเองแล้วกัน ใจเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม
พวกนั้นมันอำมหิต จะฆ่าอย่างเดียว ไม่มีหรอกเมตตา
อืม
จะฆ่า ฆ่า นั้น
ตอนนั้นมีเขาบอกว่ามีเขาเพียงผู้เดียวที่ยังมีความเมตตาให้นะแต่ว่าเขาบอกว่าเพชฌฆาตตนอื่นน่ะ เขาไม่รู้นะว่าจะทำอะไรกับน้องต้นมันบ้างนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ไว้ชีวิตน้องต้นมันนะงั้นเดี๋ยวผมนะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ทางปลอดภัยหนู
ครับผมเดี๋ยวต้นมันจะไปขอบคุณเขาหน่อยนะที่เขานะไว้ชีวิตต้นมันนะนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องอดีตชาตินะแต่ว่า เขาน่ะแค้นนะเขายังแค้นอยู่นะ
ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นแหละ อ่าคิดอะไรละเรื่องมันก็นานมาแล้วอ่าจำได้ ว่าหน้ามันเป็นอย่างนี้
เพราะเขาไม่คิดอะไรแล้วนะ
หน้ามันก็เปลี่ยนไปจากเดิมมาก พอจำได้
อืม เดี๋ยวต้นไม้เนี่ยไปขอบคุณเขาหน่อยนะ แล้วก็ไปขอโทษเขานะเมื่อในชาติที่แล้วเนี่ยต้นไม้เคยไปทำอะไรไม่ดีกับเขาไว้นะ ให้เขานะอโหสิกรรมให้นะครับ เดี๋ยว ลุงเพชรฆาตก็ ให้อภัยเขานะครับ
เลย อ่าไม่นานหรอก อ่าไม่อะไรกับเองมากมาย อ่า เออ เดินทางกันปลอดภัยนะไอ้หนุ่ม ครับ
ไปต้นมัน ตอนนี้ก็ให้เพชรฆาตเนี่ยเอาไว้ชีวิตน้องต้นมันแล้วนะแต่รอดูต้นอื่นนะผมเนี่ย จะพยายามไม่ให้น้องต้นมันเนี่ยเข้าป่าลึกนะ ตอนนี้มาป่าลึกเอาเรื่องนะ ผมจะฟัง
ข้าก็ต้องนั่งเฝ้าประตู นี่แหละข้าก็อยู่ตรงนี้แหละ
ก็คือ ก็คือลุงยังหาทางกลับบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับ
ข้ากลับได้แต่ข้าต้องเป็นคนเฝ้า
อืม เขากลับได้แต่เขาเนี่ยจำเป็นต้องเฝ้านะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลา มันยังไม่ถึงเวลาที่เขาเนี่ยจะต้องกลับนะ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบพาต้นมันกลับบ้านก่อนนะ